ข้อความขอความช่วยเหลือจากผู้คนในพื้นที่ภาคใต้เต็มสังคมออนไลน์จนเกิดความสับสนว่าจะช่วยเหลือใครก่อน มีใครต้องการความช่วยเหลือบ้าง แต่ในยุคแห่งเทคโนโลยีพรรคประชาชนใช้วิธีกวาดข้อมูลจากโซเชียลมีเดียแล้วคัดกรองด้วย เอ ไอ เข้าระบบจิตอาสาแคร์จนผู้คนชื่นชม แล้ววิธีการเป็นอย่างไรไปดูกัน ขอความช่วยเหลือด่วนค่ะ ห่วงญาติมาก ช่วยพ่อหนูด้วยนะคะ ไม่ได้กินอะไรมาสี่วันแล้ว ด่วนต้องการความช่วยเหลือ ข้อความเหล่านี้ปรากฏในสังคมออนไลน์โดยเฉพาะ Facebook และ TikTok ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา มันคือเสียงวิงวอนความช่วยเหลือที่ผู้คนช่วยกันแชร์เป็นวงกว้าง แต่มันก็มากมายมหาศาล ยกตัวอย่างจากพิชิตจากเพจดราม่าแอดริกยอมรับว่าได้รับข้อความเป็นพันข้อความจนติดตามไม่ไหวแล้ว นั่นเป็นจุดที่เทคโนโลยีแบบ Social Listening และการประยุกต์ใช้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนโพสต์ว่าได้ร่วมกันพัฒนาระบบกวาดข้อมูลจากสังคมออนไลน์ให้กลายเป็นข้อมูลโครงสร้างเข้าระบบจิตอาสา แคร์ ระบบดังกล่าวนี้ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำงาน โดยทำหน้าที่คัดแยกและวิเคราะห์ข้อความจำนวนมหาศาลจากหลายแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เช่น หนึ่ง กลุ่มผู้ป่วย กลุ่มเสี่ยงที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ สอง เบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อผู้ขอความช่วยเหลือ สาม พิกัดของผู้ประสบภัยที่ต้องการความช่วยเหลือ ระบบทำงานด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ทำงานอย่างไร สำหรับการทำงานของระบบนี้คาดว่าอาศัยเทคโนโลยี Natural Language Processing หรือ เอ็น แอล พี ซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจภาษาตามธรรมชาติที่มนุษย์ใช้ในการโพสต์ข้อความ ซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลบนโซเชียลเน็ตเวิร์กหลังจากนั้นจึงใช้เทคนิคที่เรียกว่า Information Extraction ในการดึงข้อมูลสำคัญ เช่น ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ และคำระบุสถานที่ออกจากข้อความที่ไม่มีโครงสร้างให้กลายเป็นข้อมูลเชิงโครงสร้าง ก่อนที่จะนำเข้าสู่ฐานข้อมูลของจิตอาสา แคร์ อย่างเป็นระเบียบ นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนที่อาสาสมัครที่เป็นมนุษย์คอยช่วยตรวจสอบและคัดกรองความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้งก่อนส่งต่อเข้าสู่ระบบ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลมีความแม่นยำสูงสุดก่อนที่จะส่งต่อไปยังทีมภาคสนาม รวมศูนย์ข้อมูลเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติการปฏิบัติการเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมอาสาสมัครและนักพัฒนาได้คัดแยกและส่งต่อข้อมูลของผู้ขอความช่วยเหลือเข้าสู่ระบบไปแล้วมากกว่า สองหมื่น ข้อความจากหลายแพลตฟอร์ม โดยการรวมศูนย์ข้อมูลมีความจำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์วิกฤตเพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและอาสาสมัครสามารถจัดลำดับความสำคัญของพื้นที่ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนและทำให้การเข้าช่วยเหลือเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและตรงจุดมากที่สุดประชาชนที่ต้องการแจ้งข้อมูลขอรับความช่วยเหลือสามารถทำ